สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมนี่คือ แนวทางฮานอยนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับผมมาดูผลงานนะครับของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผม ทั้งสามรอบนะครับ รอบพิเศษนี่ผลที่ออกหกสามห้านะครับผมสามตัวบนนะสองตัวล่างหกสอง นะครับรอบธรรมดานะครับสามตัวบนเจ็ดเจ็ดเก้านะครับสองตัวล่างเจ็ดสามปิดท้าย วี พี ด้วยสามตัวบนหนึ่งสองเจ็ดนะครับสองตัวล่างห้าสาม ชุดจับสองตัวนะครับสี่ สอง เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับมีหกสองนะครับผมอยู่ตรงนี้มีเจ็ดสามนะครับเข้าล่างรอบธรรมดานะครับมีสองเจ็ดเข้าบนนะครับรอบ วี ไอ พี นะครับวันนี้มาสามชุด จากทั้งหมดหกชุดในสามรอบ เด่นน้องเอนะครับสามหกเก้านะครับผม มาทั้งสามตัวนะครับสามกับหกมาบนล่างรอบพิเศษนะครับแล้วก็เก้ามาบนรอบธรรมดาสามมาล่าง นะครับรอบธรรมดานะครับวันนี้เด่นปังมากนะครับสามหกเก้า ตีไปสามกับหกนะครับผมก็มาเช่นกันนะครับ สองตัวนะครับผมเจ็ดสองนะ เข้าตัวกลับสองเจ็ดนะครับรอบ วี พี บนเจ็ดเก้าตรงนะครับบนรอบธรรมดานะครับผมนั่นคือผลงานของวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับ แนวทางสำหรับวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมชุดจับสองตัว หกสี่เก้าแปดสองห้าสามนะครับ แล้วก็ในส่วนของสองตัวนะครับผม หกแปดหกศูนย์ หนึ่งสาม เก้าสาม เก้าสี่นะครับผม หนึ่งห้า หกสี่ หกหนึ่งนะครับ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง สิบชุดนะครับ เด่นน้องเอนะครับผมสามตัวก็จะเป็นในส่วนของ แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้านะครับติ๊กตัวไหนดี ตัวแรก นะครับผม ตัวที่สองนะขออนุญาต ระหว่างหนึ่งกับแปด ต้องไปดูที่สูตรอื่น เลขแปดนะครับผม และนี่คือแนวทางนะครับสำหรับวัน ที่ยี่สิบสี่นะครับผมพฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณพี่น้องสมาชิกที่กดไลค์กดถูกใจ นะครับผมยังไงก็ขอให้ มีโชคกันแล้วกันนะครับเจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้านะคลิปหน้า นะครับสำหรับช่วงนี้ก็ฝากไว้นะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ